2.3 เครื่องตัดไฟรั่วมีหลายประเภท ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติการทำงาน ในทั่วโลกก็มีมาตรฐานอยู่หลายมาตรฐาน เช่น BS DIN JIS IEC ซึ่งหากว่าตามมาตรฐาน IEC มีที่เกี่ยวข้องและขอนำเสนอดังนี้ IEC 61008 Residual Current Operated Circuit Breaker without Integral Overcurrent Protection for Household and Similar Usage RCCB IEC 61009 Residual Current Operated Circuit Breaker with Integral Overcurrent Protection for Household and Similar Uses RCBO ซึ่งเครื่องตัดไฟรั่วที่มีใช้งานในที่อยู่อาศัย สามารถนำมาจัดเป็นโครงร่างประเภทเครื่องตัดไฟรั่วอย่างง่ายได้ดังรูป นอกจากที่แสดงประเภทของเครื่องตัดไฟรั่วตามรูปแล้ว ในมาตรฐานต่างประเทศยังมีเครื่องตัดไฟรั่วอีกหลายชนิด แต่ในประเทศไทยได้กำหนดไว้ในมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม หรือ มอก. ซึ่งใช้ชื่อว่าเครื่องตัดวงจรกระแสเหลือ โดย มอก. ได้กำหนดไว้สำหรับเครื่องตัดวงจรกระแสเหลือที่ใช้ในที่อยู่อาศัย และใช้ในลักษณะที่คล้ายกัน ออกเป็น 2 แบบคือ 1. เครื่องตัดวงจรกระแสเหลือแบบมีอุปกรณ์ป้องกันกระแสเกิน Residual Current Operated Circuit Breaker with Integral Overcurrent Protection RCBO ตาม มอก. 909-2548 ซึ่งได้ออกแบบมาให้ทำหน้าที่ป้องกันได้ทั้งกระแสโหลดเกิน และกระแสลัดวงจร 2. เครื่องตัดวงจรใช้กระแสเหลือ แบบไม่มีอุปกรณ์ป้องกันกระแสเกิน Residual Current Operated Circuit Breaker without Integral Overcurrent Protection RCCB ตาม มอก. 2425-2552 ซึ่งไม่ได้ออกแบบมาให้ทำหน้าที่ป้องกันกระแสโหลดเกิน และกระแสลัดวงจร